เอส ซี จี ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้มีความรู้เพื่อแสดงถึงความตระหนักและความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ได้ดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนทักษะพิพัฒน์หรือ Skill Development School ขึ้น เป็นโรงเรียนนอกระบบ โดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ เราให้บริการในกลุ่มธุรกิจที่หลากหลาย ได้แก่ โรงเรียนสอนและสอบใบอนุญาตขับขี่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถบรรทุก ตามมาตรฐานของกรมขนส่งทางบก อีกทั้งยังเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้านโลจิสติกส์ และเป็นหน่วยตรวจประเมินคุณภาพบริการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก คิว Mark โดยหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลัก คือ Road Traffic ครอบคลุมในส่วนของรถบรรทุก รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ เพื่อพัฒนายกระดับอาชีพแก่ผู้ขับขี่ใหม่และพนักงานขับรถ Warehouse เรียนรู้ในส่วนของคลังสินค้าและรถโฟล์คลิฟต์ เหมาะกับพนักงานขนถ่ายสินค้าประจำรถ หรือประจำคลังสินค้า และพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ และหลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ทั้งระดับหัวหน้างาน และระดับบริหาร ด้านสื่อการเรียนการสอน Driving Simulator เครื่องจำลองสถานการณ์การขับขี่ ช่วยให้ผู้เรียนสัมผัสถึงประสบการณ์การขับขี่ที่เสมือนจริง ซึ่งจะจำลองสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆ Physical Test Equipment และสนามทดสอบ การถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ เรามีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้ ความสามารถผ่านการรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัย พร้อมที่จะให้คำปรึกษาแนะนำให้กับผู้ที่เข้ารับการอบรมทดสอบการขับขี่อย่างเต็มความสามารถ โรงเรียนทักษะพิพัฒน์ได้รับรองมาตรฐานการให้บริการด้านการเรียนรู้สำหรับการฝึกอบรมจาก TÜV Nord Thailand และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือได้รับรางวัลการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเภทการลงทุนในกิจการเพื่อสังคมจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มากกว่าการเรียนรู้คือการได้ปฏิบัติจริง โรงเรียนทักษะพิพัฒน์มุ่งมั่นและพัฒนาหลักสูตรที่ดีที่สุดเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ รวมถึงจิตสำนึกในการขับขี่ที่ปลอดภัย เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ตลอดจนเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญให้กับสังคมและชุมชนตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป